เอามาฮอดจอดถึงครับพี่น้องครับ นี่แม่หัวหลุนส่งแล้วเด้อพี่น้องพี่ สมแจ็คพอตร้อยล้าน ส่งบ้านซองแมวนะพี่เนาะ บ้านซองแมว ตำบลหนองจิก อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับ แม่หัวหลุนครับ นี่รอบเช้าครับ ส่งเรียบร้อย นี่ใบสมครับ ใบสมแล้วก็เสื้อบ่าวตึ๋งครับ นี่ เดี๋ยวสิเดินทางไปต่อหนองบัวลำภูครับ ของพ่อวานอยู่เทิงรถครับ เพิ่นเห็นงัวคอกบ่ทันมีแล้วครับ เอางัวมากินหญ้าก่อนนะพี่เนาะ เห็นหญ้าหลายครับ <laughs> นี่ครับ ลูกเพิ่นแยกขายไปแล้วครับ ลูก KF31 ครับ สม ตอนนี้สมอันแจ็คพอตร้อยล้านให้เพิ่นครับ มื้อวานครับ ยานี่ฉีดให้หมดแล้ว นี่ฮู้ดี ไปกินหญ้าอีหละ บ่อึดหญ้า หญ้าบ่อึด งัวบ่ทันมีจักโตบ่พี่
บ่ งัวอยู่บ้านครับ อันนี้
บ่
งานก็เลยเอามา
โอ้
มาไว้จักโตนะ มันหญ้ามันหลายครับ
ครับ บรรยากาศรอบๆครับ ทำเลเพิ่นดีแฮงครับ อันนี้ก็หนองปลาครับ หนองปลา นอนนาบ่ครับ หรืออยู่ไส บ่ เบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ โอ้ย หญ้าหลายแฮง หญ้าหลายแฮง พี่ หญ้าหวายครับ โอ้ ปลา สุดยอด วน บ้านซองแมวครับ ตำบลหนองจิก อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับ รอบเช้าครับ เช้าวันที่ 18 แล้วครับ นี่คุณพ่อเพิ่นมาเบิ่งงัว นี่
ครับ
พี่เบิ่ง
ลูกมันขายดีก็บ่ขายให้ลูกนำรถ
แยกลูก
โอ้ย ได้ลูกนำ
แยกลูก
ผมเห็นลูกมันงามหลำว่า
เออ
ที่แรก
คันแม่ลูกมันก็สามกว่าพุ่นเด้อ อันนี้ เออ
นั่นแหละแต่ว่าเอา
เออ
บ่ทัน ก็แม่นได้ลูกมาก็อีดีเนาะ
ลูกสมให้แล้ว สมแจ็คพอตครับ งวดนี้สมแจ็คพอตให้ จังรุ่นเอา คันบ่ผ่านก็สมใหม่
หรือว่าผสมแล้วติน่ะ
สมเมื่อวานครับ เพราะว่ามันขึ้นพอดี คราบน้ำเมือกยังอยู่ นี่ งัวเพิ่งได้ลูกสองตัว หูดี เหลี่ยมยุบ
พอซื้ออยู่หรอก
ๆ ผมเดินทางนะพี่ ครับ สวัสดีครับ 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 ครับผม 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 ครับผม
ไปเรื่องเบิ่งเลย มึงเรียกเพิ่นว่ามาให้
เพิ่นเอามาใส่หญ้า หญ้าเพิ่นหลายแฮง จักหน่อยนี่หลงพุ่นเด้นี่ มาเบิ่งใหม่นี่หลงพุ่นเด้นี่ โอ้ทางแบบเสียวครับพี่น้องครับ ฝนกระตก เมื่อคืนนี่พอดีเละ ทางเละจังหน่อย โจกคู่ใหม่ครับเพิ่นโจกคู่ใหม่ครับ บ้านซองแมวครับ ตำบลหนองจิกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับเสาร์วันที่ 18 พฤษภาคมครับ ส่งแม่แยกลูกหนึ่งโต จุดนี้ของบ่าวตึงครับมาลงครับโอ้อันนี้กระทานครับ ธุรกิจมืด เผาถ่านขาย เดี๋ยวไปส่งของพ่อว่านต่อครับหนองบัวลำพูครับ ระยะทางกั400กว่าโล หนองบัวลำพูครับ จากปทุมราชมา แต่ว่าจากนี้ไปก็ยังอยู่210โลนิดๆนี่แหละครับ เดินทางตั้งแต่ตี 3ตี 4ที่ทาง โอ้เสียวแห้ง พูน ย่านล้อแสลก เพราะว่ามันเป็นดินดากครับดินดากดินมืนนี่แหละ แต่ก็พอแล่นได้อยู่แล้วครับ โอ้ปลูกหญ้าใส่คู่ เป็นตางามแท่งหญ้านี่เปีย แถวนี้ก็อุดมสมบูรณ์ครับหญ้าหลาย หญ้าหลายงัวหน่อย ใครก็หญ้าหน่อยงัวหลายอันนี้หญ้าหลายงัวหน่อย จังสีสนุกกินแน่ ใกล้สิฮอดทางดำแล้วครับ พี่งัว อันนี้อีกเจ้าหนึ่งครับงัวอีกเจ้าหนึ่ง ไปต่ออีก208โลครับ จากนี้ไปหนองบัวลำพู208โลครับ ฮอดประมาณ4 โมงเกือบ5 โมงเช้าครับ เดินทางต่อก่อนครับพี่น้องครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ครับ บ่าวตึงปทุมราชก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับเด้อ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนสวัสดีครับผม